สำเร็จจากโลกภายในในระดับจิตใต้สำนึก วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องโลกภายในนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องจิตใต้สำนึก เรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ยสำคัญมาก เรื่องโลกภายในสำคัญมาก และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ จิตใต้สำนึกของฉันทรงพลัง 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 พิมพ์คำนี้มานะครับ คือมีนักเรียนหลายๆท่านนะครับ สอบถาม Krusabai มาว่าเมื่อไหร่ Krusabai จะสอนเรื่องกฎแรงดึงดูด เมื่อไหร่ Krusabai จะสอนเรื่องจิตวิญญาณอีกนะครับ Krusabai กำลังจะเปิดคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดนะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราเจอกัน เพราะเรื่องโลกภายในนะครับสำคัญมาก ถ้าเราสามารถจัดการกับโลกภายในของเราได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายดาย ยกตัวอย่างเช่นในโลกภายในของเรานะครับ มันเปรียบเสมือนกับดินนะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถจัดการโลกภายในของเราได้ แปลว่าเราจะมีดินที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าเราจะปลูกอะไร ไม่ว่าเราจะหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรลงไปนะครับ เมล็ดพันธุ์นั้นจะเจริญงอกงาม เราจะได้ผลลัพธ์แบบมากมายมหาศาล เพราะโลกภายในของเราเนี่ยมันพร้อมแล้ว ดินของเราเนี่ยมันพร้อมแล้ว แต่ถ้าวันนี้โลกภายในของคุณมันยังไม่แข็งแรงมากพอนะครับ คุณจะไม่สามารถปลูกอะไรได้ คุณปลูกอะไรมันก็จะไม่ได้ผลนะครับ เราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยลงมือทำเยอะมาก ลงมือทำงานหนักมาก แต่ได้ผลลัพธ์น้อยมาก ได้เงินน้อยมาก มันเปรียบเสมือนแบบนี้นะครับ คือโลกภายในของเราเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับดินที่อุดมสมบูรณ์ เราจะต้องมีดินที่อุดมสมบูรณ์ และการที่เราเนี่ยจะมีดินที่อุดมสมบูรณ์ได้ เราจะต้องเป็นคนปรับหน้าดิน เราจะต้องปรับโลกภายในของเรา และความลับที่หนึ่งในวันนี้ก็คือ คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่เห็นภาพนั้นในหัวคุณ คุณจะต้องเห็นภาพที่คุณปรารถนาต้องการอย่างชัดเจนที่สุด Krusabai จะยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณอยากจะออกกำลังกาย คุณเห็นภาพอะไร การที่คุณจะไปออกกำลังกายเนี่ย คุณกำลังจะเห็นภาพอะไร คือบางคนนะครับ เห็นภาพว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากจากการออกกำลังกาย เห็นภาพตัวเองเนี่ยเหงื่อแตกวิ่งเหนื่อยมาก ในขณะที่บางคนนะครับ ระหว่างที่เขาเนี่ยออกกำลังกาย เขาจะเห็นภาพตัวเองหุ่นดี เขารู้ว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออะไร เขามองเห็นหุ่นที่ดีของเขา เขามองว่าตัวเองเนี่ยมีซิกแพค คุณลองนึกดูนะครับว่าถ้าคนสองคนเนี่ยเห็นภาพไม่เหมือนกัน ผลลัพธ์ก็จะได้แตกต่างกัน คนที่เห็นภาพตัวเองไปออกกำลังกายแล้วเหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วเหงื่อแตกนะครับ คือจิตของเขาเนี่ยจะไม่อยากออกกำลังกาย คือสมองของเขาเนี่ยมันจะคิดแต่ถึงสิ่งที่เหนื่อยไปออกกำลังกายเนี่ยมันเหนื่อยมันยากลำบาก มันจะต้องเหงื่อแตก ถ้าคุณเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆนะครับ คุณจะไม่มีทางไปออกกำลังกาย หรือถ้าคุณออกกำลังกายไปสักพักหนึ่งนะครับ คุณจะหยุดทำเพราะคุณเนี่ยเห็นแต่ความเหนื่อยยาก เห็นแต่ความลำบาก ทีนี้ลองกลับกันนะครับ ถ้าคุณเห็นภาพตัวเองมีหุ่นที่ดี เห็นภาพตัวเองมีซิกแพคนะครับ คุณจะอยากออกกำลังกาย คุณจะอยากออกไปวิ่ง คุณจะอยากออกไปฟิตเนส เพราะคุณเห็นภาพผลลัพธ์นั้นอย่างชัดเจน ตั้งแต่ในสมองของคุณ ตั้งแต่ในจิตของคุณ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ วันนี้ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ คุณอย่าเห็นภาพตัวเองขาดแคลนยากจนเด็ดขาด คุณอย่าคิดว่าชีวิตของคุณมันลำบากลำบนเด็ดขาด อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำงานหนัก คืออย่าเห็นภาพนั้น คุณจะต้องเห็นภาพตัวเอง มั่งคั่งร่ำรวย เห็นภาพตัวเองอยู่บ้านที่คุณต้องการ เห็นภาพตัวเองขับรถที่คุณต้องการ เห็นตัวเองได้ใช้จ่ายเงินอย่างมีความสุข เห็นตัวเองมีเงินล้าน มีเงินสิบล้าน คุณจะต้องเห็นภาพในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น แล้วถ้าคุณเห็นภาพสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการบ่อยๆนะครับ คือมันจะเกิดกระบวนการเกิดขึ้น คุณจะตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่าง คุณจะตัดสินใจ action แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ แต่ถ้าวันนี้คุณเห็นภาพตัวเองขาดแคลน ยากจน ไม่มีกิน ทุกข์ทรมาน ถ้าคุณเห็นภาพตัวเองเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับ คุณจะไม่ตัดสินใจทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเห็นภาพสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเท่านั้น อย่าลืมนะครับว่าคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่เห็นภาพนั้นในหัวคุณ วันนี้นะครับ คุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนที่สุด และความลับที่สองก็คือ ถ้าจิตวิญญาณของคุณมีอิสระ คุณจะมั่งคั่ง แต่ถ้าจิตวิญญาณของคุณโดนขัง คุณจะขาดแคลน Krusabai จะบอกแบบนี้นะครับว่าจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันทรงพลังมากและมันก็ยิ่งใหญ่มากแต่บางคนเนี่ยชอบครอบจิตวิญญาณตัวเองไว้บางคนนะครับชอบกักขังจิตวิญญาณตัวเองไว้จากอะไรรู้ไหมครับ จากความคิดตัวเองจากคำพูดตัวเองคือบางคนเนี่ยชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าชอบคิดว่าตัวเองไม่เป็นที่รักชอบคิดว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยขาดแคลนยากจนถ้าคุณยิ่งมองตัวเองไร้ค่ามากเท่าไหร่มองตัวเองด้อยค่ามากเท่าไหร่นะครับคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนั้น เพราะจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันโดนคุณกักขังเอาไว้จากความคิดของคุณจากคำพูดของคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระ วิธีการง่ายๆนะครับในการปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระนะครับคุณจะต้องชื่นชมตัวเองบ่อยๆคุณจะต้องรู้สึกดีกับตัวเองบ่อยๆและคุณจะต้องรักตัวเองทันทีที่คุณรักตัวเองนะครับคุณจะเริ่มรักคนอื่นเป็นคุณจะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นได้ วันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนนะครับคิดไว้เลยว่าคุณเป็นที่รักคุณเป็นที่รักคุณมีความสุขอยู่ในตัวเองคุณคือความอุดมสมบูรณ์คุณมีความมั่งคั่งอยู่ในตัวเองคุณจะต้องรู้สึกอุดมสมบูรณ์รู้สึกอบันดันและรู้สึกดีกับตัวเองบ่อยๆถ้าคุณรู้สึกดีกับตัวเองบ่อยๆนะครับพลังงานเนี้ยมันมีแรงสั่นสะเทือน ยิ่งคุณรู้สึกดีบ่อยๆคุณจะส่งคลื่นความรู้สึกดีๆออกไปให้ผู้คนแล้วคุณจะไปดึงดูดสิ่งดีๆกลับคืนมาหาคุณ และสิ่งที่คุณห้ามทำกับตัวเองเด็ดขาดก็คือห้ามโทษตัวเองห้ามด่าตัวเองห้ามคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเล็กตัวน้อยห้ามคิดว่าตัวเองเนี่ยสู้คนอื่นไม่ได้ห้ามคิดว่าตัวเองไม่เก่งห้ามคิดว่าตัวเองขาดแคลน คุณจะต้องคิดว่าคุณเป็นความรักเป็นที่รักเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความมั่งคั่งยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ จิตของคุณเนี่ยมันจะยิ่งได้รับพลังมากเท่านั้นแล้วมันจะค่อยๆขยาย เมื่อคุณให้พลังงานด้านบวกกับจิตของคุณเยอะๆนะครับจิตของคุณก็จะสว่างไสวจิตของคุณจะมีพลังแต่ถ้าวันนี้คุณให้พลังงานด้านลบกับจิตของคุณบ่อยๆนะครับจิตของคุณจะยิ่งลดพลังและจิตของคุณจะค่อยๆตกลงเรื่อยๆเราเคยได้ยินไหมครับคำว่าจิตตกมันมาจากตัวคุณทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณจะต้องปล่อยให้จิตของคุณมีอิสระอย่ากักขังมันไว้ และความลับที่สามก็คือ จิตใต้สำนึกของคุณทรงพลังมากมายมหาศาลจงใช้มันให้เป็น จิตใต้สำนึกของคุณนะครับทรงพลังมากมันมีพลังมากมายนะครับมีพลังดั่งช้างสารพลังจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเยอะมาก แต่คุณจะต้องเทรนจิตคุณให้เป็นคุณจะต้องเทรนจิตคุณในด้านดีเท่านั้นฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ คุณจะต้องเป็นคนโปรแกรมจิตของคุณด้วยสิ่งดีๆด้วยคำพูดดีๆด้วยอารมณ์ความรู้สึกดีๆเพราะจิตของคุณเนี่ยมันกลืนกินอารมณ์ความรู้สึกเป็นอาหารวันนี้ยิ่งคุณอารมณ์ดีบ่อยๆถ้าคุณรู้สึกดีบ่อยๆนะครับจิตของคุณมันก็จะดีจิตของคุณเนี่ยมันจะมีพลังแต่ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ร้ายคุณอารมณ์ลบนะครับคุณมีความทุกข์คุณมีโรคซึมเศร้าคุณเครียดคุณเกลียดตัวเองถ้าคุณมีพลังงานด้านลบบ่อยๆนะครับจิตของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆหมดพลังตามตัวคุณไปด้วย Krusabai จะยกตัวอย่างร่างกายของคุณนะครับวันนี้ถ้าคุณดูแลร่างกายของคุณไม่ดีนะครับคุณกินแต่อาหารขยะคุณกินเหล้าทุกวันกินเบียร์ทุกวันและกินแต่สิ่งที่มันไม่ควรกินทุกวันนะครับร่างกายของคุณก็จะเสื่อมสลายร่างกายของคุณก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บคุณเป็นคนทำมันเองฟังคีย์นี้ให้ดีนะครับคุณเป็นคนทำร้ายร่างกายคุณเอง จิตใจก็เหมือนกันจิตใต้สำนึกก็เหมือนกันถ้าวันนี้คุณเทรนมันไม่ดีนะครับคุณใส่แต่พลังงานลบคุณพูดลบกับมันคุณเครียดคุณรู้สึกแย่กับชีวิตมันแปลว่าคุณกำลังทำร้ายจิตใต้สำนึกของคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัว อยากให้จิตใต้สำนึกของคุณทรงพลังนะครับคุณจะต้องชื่นชมยินดีตัวเองบ่อยๆคุณจะต้องเทรนมันพูดดีกับตัวเองคิดดีกับตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองมีพลังในด้านบวกเยอะๆใส่พลังงานในด้านบวกเข้าไปเยอะๆนะครับเพราะว่าทันทีที่คุณรู้สึกดีอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยสำคัญมากมันสำคัญกว่าความคิดของคุณฟังคีย์นี้ให้ดีนะครับคือวันนี้ถ้าคุณแค่คิดดีอย่างเดียวแต่คุณรู้สึกแย่นะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้ยากมากแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกดีกับชีวิตคุณเบิกบานกับชีวิตคุณสนุกกับชีวิตนะครับคุณจะรู้สึกดีแล้วชีวิตของคุณเนี่ยมันจะดีมากขึ้น ถ้าคุณอยากจะให้จิตใต้สำนึกของคุณมันทำงานให้คุณนะครับคุณจะต้องเทรนมันคุณจะต้องโปรแกรมมันด้วยคำพูดดีๆชื่นชมตัวเองคิดดีกับตัวเองแล้วรู้สึกดีกับตัวเองทันทีที่คุณรู้สึกดีแล้วคุณเบิกบานนะครับคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณ และความลับที่สี่ก็คือ อย่ามัวแต่อยากได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ไม่รู้วิธีการลงมือทำที่ถูกต้อง วันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณปรารถนาต้องการอะไรก็ตาม คุณจะอยากได้อย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องการแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมีวิธีการที่ถูกต้องด้วย วิธีการจะต้องถูกต้องด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะปลูกต้นไม้ คุณมีเมล็ดพันธุ์ต้นไม้อันสวยงามอยู่ในมือคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยเอาไปปลูกบนหิน คุณเอาไปปลูกกลางถนน เมล็ดพันธุ์นั้นมันจะตายแน่นอน เพราะคุณทำผิดวิธี หรือวันนี้คุณมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาก คือโลกภายในของคุณเนี่ยมันดีมากนะครับ แต่คุณเนี่ยเอาไปปลูกผิดที่ คุณเอาเมล็ดพันธุ์นั้นไปปลูกผิดที่ คุณเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกกลางทะเลนะครับ ต้นไม้จะไม่ขึ้นแน่นอน มันจะตายแน่นอน คุณจะต้องปลูกบนดินที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ถึงจะเจริญงอกงาม และผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการปลูกต้นไม้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณดูแลต้นไม้ต้นนั้นดีแค่ไหน คุณปลูกแล้วคุณรดน้ำพรวนดินหรือเปล่า คุณดูแลมันหรือเปล่า คุณใส่ใจมันหรือเปล่า ถ้าคุณดูแลมันดีนะครับ มันจะให้ผลลัพธ์กับคุณแบบมากมายมหาศาล แต่ถ้าคุณดูแลมันไม่ดีนะครับ มันจะตายแน่นอน มันจะไม่โตแน่นอน แล้วคุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรก็ตาม คุณจะต้องมีวิธีการที่ถูกต้องในการลงมือทำในการ action แล้วผลลัพธ์ที่คุณได้เนี่ยมันจะเจริญงอกงามอย่างรวดเร็ว คุณจะได้ผลลัพธ์แบบมากมายมหาศาล Krusabai จะยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณมาทำธุรกิจออนไลน์ ถ้าคุณมาขายสินค้าในออนไลน์นะครับ คุณจะต้องรู้วิธีการทำที่ถูกต้อง ถ้าคุณทำถูกต้อง คุณจะได้ผลลัพธ์แน่นอน คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะขายสินค้ายังไง คุณจะโพสต์คลิปยังไง คุณจะทำคอนเทนต์ยังไง คุณจะเขียนโพสต์ขายยังไง คุณจะต้องรู้วิธีการที่ถูกต้อง ถ้าคุณรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับ คุณจะได้ผลลัพธ์แบบมากมายมหาศาล และถ้าใครอยากจะรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ผลลัพธ์ในโลกออนไลน์นะครับ Krusabai แนะนำให้คุณไปสมัครเรียนคอร์สเรียน วิชาหาเงินแบบคนรวยในออนไลน์ ในคอร์สเรียนนี้นะครับ มันเป็นวิชาเกี่ยวกับการขายและการทำการตลาดออนไลน์ ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาไปลงมือทำนะครับ คุณจะได้ผลลัพธ์แน่นอน คุณจะสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ได้แน่นอน คุณจะสามารถสร้างเงินล้านในออนไลน์ได้แน่นอน ถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง บทเรียนในคอร์สเรียนนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่สิบ บทเรียน ยกตัวอย่างเช่น สูตรลับวิธีการโกยเงินเดือนละล้านจาก TikTok แบบง่ายๆ สบายๆ ถ้าคุณรู้และลงมือทำตามความลับนี้นะครับ คุณจะสามารถสร้างรายได้เดือนละล้านจาก TikTok ได้ และอีกหนึ่งบทเรียนนะครับก็คือ สิบสาม ความลับสร้างตัวตนในออนไลน์ ให้เงินไหลเข้าตลอดชีวิต ถ้าคุณเรียนรู้บทเรียนนี้นะครับ เงินจะไหลเข้าบัญชีคุณตลอดชีวิต คุณจะสามารถหาเงินจากออนไลน์ได้ตลอดชีวิต และคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง สี่ ขั้นตอนง่ายๆ สร้างเงินล้านจากออนไลน์ รายได้เดือนละ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาท ถ้าคุณทำตาม สี่ ขั้นตอนนี้ในโลกออนไลน์นะครับ คุณจะสามารถสร้างรายได้เดือนละ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านบาทได้แน่นอน และตอนนี้นะครับ นักเรียนในคอร์สเรียนหลายๆคนนะครับ เขาเริ่มสร้างรายได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นและมากขึ้นทุกวัน คุณก็สามารถทำได้ คุณสามารถสร้างรายได้จากออนไลน์ได้ คุณสามารถสร้างเงินล้านจากออนไลน์ได้ ใครสนใจสมัครเรียนนะครับ พิมพ์สนใจหรือว่าทัก Inbox ไปที่เพจ Facebook Krusabai ได้เลยนะครับ เดี๋ยว Krusabai จะส่งรายละเอียดให้ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยนะครับ เดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคอร์สเรียน และอย่าลืมนะครับ เร็วๆนี้นะครับ คอร์สเรียนใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณนะครับ คือคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ จะเปิดเร็วๆนี้ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ คุณจะได้เข้าใจจิตวิญญาณของคุณอย่างแท้จริง เพราะคอร์สเรียนใหม่เนี่ย Krusabai ตั้งใจจะให้คุณเนี่ยรู้จักจิตพระเจ้า คุณจะต้องเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ถ้าคุณเข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูด และถ้าคุณนะครับเข้าใจเรื่องจิตพระเจ้า คุณจะสร้างอะไรก็ได้ คุณจะทำอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณ คุณจะมีผลลัพธ์แบบไหนก็ได้ เดี๋ยวรอติดตามคอร์สเรียนใหม่เร็วๆนี้นะครับ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ